ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาลาบวุ้นเส้นนะคะ จะทำวิธีการก็จะทำเหมือนลาบทั่วไปนะคะ นี่คือวุ้นเส้นที่เราลวกมาแล้วนะคะ วุ้นเส้นกับหมูปลาหมึก ใครมีกุ้งก็ใส่กุ้งใส่อะไรได้นะคะ ได้หมดใส่ได้หมดค่ะ ไปทำเหมือนลาบทั่วไปนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกป่น พริกป่น ข้าวคั่ว ผงนัว ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา ไปค่ะ ใส่มะนาวนะคะเพื่อนๆ มะนาวหั่นไว้แล้ว มะนาว ต้นหอม ทำเหมือนลาบอะค่ะ ทำเหมือนกันคล้ายๆกันแหละ คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ชิมค่ะ อย่าใช้มือนะคะ เติมได้ต้องตามต้องการนะคะ อันไหนไม่พอ ก็จะเติมผงนัวอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ น้ำปลากับผงนัว เสร็จแล้วเราก็ ต้นหอมผักชีโรยเลยค่ะ ทำเหมือนลาบทั่วไปนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบวุ้นเส้นค่ะ ลองทำกินดูนะคะ ใครยังไม่เคยทาน ใครไม่เคยลองก็ลองดูได้นะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ